สวัสดีค่ะ ช่วงนี้โควิดกลับมาอีกแล้วนะคะ เฟรมก็ไม่ได้ไปไหนนะคะ เล่นทรายอยู่หน้าบ้านนะคะ หน้าเล้าไก่นะคะ โอเค โอเค โอ้โห อือหือ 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 ไหนดูซิทรายอะไร ทรายมีขี้ไก่ปะทรายมีขี้ไก่ปะ โอ้เด็กบ้านนอกเล่นแบบนี้นะคะ โอ้โห อืม ค่ะ เล่นทรายอย่างเดียวนะคะ อุปกรณ์ไม่ต้องนะคะ เฟรม เฟรม เฟรมทำอะไรอะ เล่นทรายอะคะ โอ้ เล่นทราย โอ้ โอ้ ทราย ทราย อือหือ อือหือ นั่งมาเลยค่ะ นั่งมาเลยค่ะ เออ นั่งมาเลย เออ อือหือ แค่นี้ก็เล่นได้นะคะ มีแค่ทรายอย่างเดียวนะคะ ว้าว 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 ก่อกองทรายดิ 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 ไหนดูก่อกองทรายดิ โอ้โห ทรายถมขาเลยนะคะ เอ้ย ทรายถมขาเลย ถมเยอะๆ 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 โอ้โห อือหือ อือหือ เอ้ย ขาหาย ขาโผล่แล้ว ขาโผล่แล้ว ถม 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 สองขาเลย สองขาเลย สองขาเลยป่ะ สองขาเลยป่ะ โอ้โห เฟรม โอ้ ขาหายไปแล้วครับ ขาหายนะครับ แขนก็หายแล้ว โอ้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 ขาพอยัง พอยัง พอแล้วค่ะ